Mom's room.
พี่ออน
ค่ะ
ค่ะเข้ารายการแล้วค่ะ
อ๋อ
อ่านอะไรอยู่คะพี่
อ่านบันทึกของหนูน้อยเรไรรายวันค่ะจริงๆแล้วเขาจะมีแฟนเพจของเขาด้วยนะแต่นี่พี่อ่านบันทึกของเขาเลย
อ๋อ ค่ะ
เขียนแบบ
อันนี้คือเล่มจริงๆเลย
เล่มจริงๆเลยเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่โด่งดังเลยนะเรไรรายวันเนี่ยเขาจะเขียนบันทึกน้องแอมแต่เนี่ยพี่ออนมาอ่านในหนังสือบันทึกของเขาเลยเนี่ย
ค่ะ อืม
อายุเพียงแค่7 ขวบแต่แบบว่าเขียนได้แบบว่าเรียบร้อยมากเนี่ยพี่ออนอ่านการบ้านวรรณคดีลำนำเออลูกฉันก็กำลังวรรณคดีลำนำอยู่เลยนะแต่ตัวหนังสือ
อืม เขียน เขียนสวยกว่าน้าแอมด้วยอ่ะ
<laughs> ตัวหนังสือลูกเราไม่สวยอย่างนี้อะ
ผู้ใหญ่อายเลยอ่ะเราก็เลย่เชิญทั้งคุณแม่และน้องมาเลยนะคะว่ามีเคล็ดลับยังไงให้เขียนภาษาไทยสวยขนาดนี้รวมไปถึงการเขียนบันทึกด้วยเด็กตัวเล็กๆเขียนบันทึกออกมาให้ผู้ใหญ่อ่านได้เข้าใจ
ใช ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ ใช่
แล้วก็นึกภาพออกด้วยนะคะวันนี้ต้องขอต้อนรับเลยนะคะคุณแม่จักรจันทร์นะคะคุณชนิดาสุวีรานนท์นะคะและเด็กหญิงเรไลสุวีรานนท์น้องต้นหลิวค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดี
ะ ขอบพระ
่ะ
ค่ะ
คุณคุณแม่มากค่ะแล้วก็น้องต้นหลิวด้วยนะคะลูก
ค่ะยินดีค่ะ
7 ขวบแล้วใช่ไหมคะหนู
เนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้นะออนบอกนะว่า 7 ขวบแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะเขียนเก่งขนาดนี้
ไม่น่าเชื่ออืม แล้วแบบว่าคือก็วัยใกล้เคียงกับลูกพี่ออนไง7-8
ค่ะ
ขวบไงแต่แบบ
แล้วตอนนี้คนตามในเพจ Facebook เกือบ 80,000 คนแล้วนะคะ
ใช่ เนาะ
น้าแอมชอบอันนั้นมากเลยอ่ะที่หนูบอกว่าคุณตาตัดเล็บให้อ่ะแล้วก็หลับไปเลยสบายมากเลยชอบคุณตาตัดเล็บให้ไหมคะ
ชอบค่ะ
อ่าตอนนี้7 ขวบแล้วอยู่โรงเรียนอะไรคะลูก
ดรุณพัฒน์
ดารุณพัฒน์โอ้โหภาษาไทยก็เป๊ะมากอะดารุณพัฒน์อะ
ดารุณพัฒน์
แถวบ้านป้าออนอะ
น้าแอมยังไม่มีรอเรือเท่าน้องเลยนะ
ในบ้านน้าออน
แล้วภาษาอังกฤษก็เก่งด้วยเพราะว่าเป็นสองภาษาใช่ไหมคะคุณแม่ที่
ใช่ ใช่
ค่ะก็เริ่ม
โรงเรียน ปออะไรแล้วคะ
มาอยู่ปออะไรแล้วคะ
หนูอยู่ปออะไรแล้วคะ
ปออะไรคะ
ป.1ค่ะ
ปหนึ่งทับอะไรคะ
หนึ่งค่ะ
ปหนึ่งไม่คือปหนึ่งแล้วแบบได้เป็นเล่มขนาดนี้เนี่ย
อืม
สุดยอดเลยนะเพราะลูกพี่ตอนปหนึ่งก็ยังไม่ได้อะไร เราเองปหนึ่งก็ยังไม่ได้ขนาดนี้ไงเนาะ ถ้าอย่างนี้ต้องถามคุณแม่ก่อนค่ะว่าน้องเป็นคนที่แบบว่าชอบเขียนอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ จุดเริ่มคือน่าจะเป็นคนชอบพูด
ค่ะ
ชอบเล่านะคะ
แล้วในบ้านมีใครที่เป็นนักเขียนอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะคุณแม่
ก็น่าจะได้มาจากโครโมโซมจากคุณพ่อบ้างมั้งคะ
โอ้
<laughs> เพราะว่าคุณพ่อเป็นนักเขียนค่ะแล้ว
สายตรงเลย ค่ะ
อืม
ก็คุณพ่อก็ทำงานแล้วเขาก็เห็นตั้งแต่เด็กเพราะว่าห้องทำงานคุณพ่อเนี่ยจะอยู่ข้างบนชั้นบนสุดของบ้านจะ
อืม
ค่ะ
เป็นดินแดนต้องห้าม แล้วเวลาคุณพ่อทำงานเราจะบอกคุณพ่อทำงานถามว่าคุณพ่อทำอะไรคุณพ่อเขียน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ล่าสุดก็ถามคุณแม่ว่าคุณแม่ทำไมคุณพ่อชอบเขียนทำไม
อืม
ค่ะ
คุณพ่อเขียนบทความวันนั้นแม่บอกเออแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เอาขนาดเป็นห้องต้องห้ามคือน้องไม่ค่อยได้ไม่ขึ้นไปเพราะคุณพ่อทำงานแสดงว่าอยู่ใน
ใช่ ใช่
DNA อ่ะ
ใช
อยู่ใน่สายเลือดเลยเนาะ
ใช่
พอเราบอกเขาว่าแม่ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกแม่ว่าไงไหมคะเขาบอกอะไรคะคุณแม่แต่งงานมาไม่เคยถามกันเลยเหรอ
ว้าว เอ๊ะนี่เด็ก7 ขวบถามเหรอคะ
<laughs> ถามแม่
อ่ะแสดงว่าต้องถามก่อน7 ขวบแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเขาก็เลยวิ่งไปถามพ่อ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเพราะอะไรแล้วเขาก็เลยมาบอกแม่อีกทีหนึ่งว่าทำไมพ่อถึงชอบเขียน
อ๋อ เพราะอะไรคะลูกเพราะอะไรคะคุณพ่อตอบ
พ่อบอกว่า ได้เล่าเรื่อง ที่เราอยากพูดให้ทุกคนฟัง
อ
อ๋อืได้เล่าเรื่อง
มได้เล่าเรื่องที่เราอยากพูดให้ทุกคนฟังแล้วอย่างคุณแม่อยู่ในวงการ งานเขียนด้วยไหมคะ
เออก็แม่เคยทำเรื่องงานแปลนะคะสมัยที่จบธรรมศาสตร์มาใหม่ๆเนี่ยก็คือไปทำแปลสารคดีต่างประเทศอยู่ที่หนังสือพิมพ์แห่งหนึ่งนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
คะแล้วหลังจากนั้นก็ผันตัวมาเป็นผู้สื่อข่าวนะคะ
อ๋อ
ก็หลังจากนั้นก็ชอบเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของวงการศึกษาก็เลยไปเรียนต่อทางเรียนโททางด้านนี้
อืม ค่ะ
มาเพื่อที่จะมาเป็นครูแต่ปรากฏว่าพอมีต้นหลิวก็
ค่ะ
อ๋อ
จบข่าว
ก็เลยไม่ได้ทำเป็น
ตอนนี้ก็คือมาเป็นคุณแม่ full time เลย
<laughs> ค่ะก็เลยได้มาเป็นคุณแม่ full time
ก็เลยกลายเป็นที่มาของเพจนี้ด้วยใช่ไหมคะคุณ
อืม
ใช่ค่ะ
แม่คะอย่างนั้นขอถามย้อนกลับไปเนาะเวลาปกติคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยก็จะชอบอ่านหนังสือให้ลูกฟังอยู่แล้วชอบให้ลูกฟังเพลงอย่างคุณแม่มีอะไรเพิ่มเติมจากฟังเพลงหรือว่าอ่านหนังสือให้เขาฟังไหมอะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คงจะเหมือนกับคุณแม่ทุกทั่วไปก็คือให้ฟังเพลงให้อ่านหนังสือ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือเราก็ทำอารมณ์เราให้เบิกบานแจ่มใสคิดแต่สิ่งดีๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็ก่อนนอนก็มีเล่านิทานแต่เป็นนิทานอาจจะเป็นนิทานแบบแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
พูดกับเขาแล้วก็มีเพลงประจำที่เวลาร้องก็จะเคาะที่ท้องตัวเองแล้วก็พูดกับเขา <laughs> อย่างคุณพ่อจะมีเพลงคุณพ่อจะร้องอยู่ฮูยูฮู
อืม
รอหนูตั้งนานแล้วก็เคาะป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็พูดกับต้นหลิวตลอด
อืมคือคุณพ่อก็พูดผ่านท้องคุณแม่
ใช่
น้องต้นหลิวก็เลยบอกว่า
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินได้ยินไหมตอนนั้นน่ะฮะ
<laughs> ลืมไปแล้วเนาะ
<laughs>
นานเกินแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์มีอาการแพ้ท้อง หรือแบบอยากทานอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อื้อหือตะกะมากเลยค่ะ <laughs> ต้นหลิวปลุกคุณแม่เนี่ยนะคะขึ้นมากิน
ค่ะ
<laughs> ทุกคืนเลยค่ะ
หนูบอกหนูไม่ได้ปลุก <laughs> ตอนท้องเราจะโทษลูกกันใช่ไหมคะคุณแม่คะ
<laughs> ทุกคืน ใช่โทษค่ะโทษจนกระทั่งว่าเหมือนกับตอนนี้ที่ท้องน้องแฝด
ค่ะ
พอโทษบอกว่าโอ้โหเนี่ยลูกทำให้แม่อ้วนแต่ปรากฏว่าตอนนี้ขวบกว่าแล้วก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
<laughs> ปรากฏเป็นที่แม่เอง
อย่างนี้คุณแม่ชอบทานอะไรเป็นพิเศษอย่างที่แม่ออนถามเผื่อว่าไปทานตามบ้าง
เนอะ
<laughs> ลูกจะได้ฉลาดแบบนี้
ช่วงไม่ช่วงท้องนี่ทานปลาเยอะมาก
ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็แซลมอนย่างเกลือ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวเดี๋ยวก็กินอีกแล้วค่ะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเนี่ยไปปลูกฝังลูกบ้างดีกว่า
ทานปลาอืมอืมอืม
ใครที่กำลังจะตั้งครรภ์นะคะเตรียมทานปลาเยอะๆค่ะ <laughs> และอย่างนี้พอเราตั้งครรภ์ในระหว่างที่เราแบบ ดูแลครรภ์เราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วชอบหาเรื่องราวอะไรมาแบบดูแลตัวเองแล้วมีข้อมูลอะไรไหมคะที่ทำให้เราแบบว่าเออศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการดูแลลูกในครรภ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็จะมีอ่านพวกเพจ
ค่ะ
พวกเว็บไซต์เกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกเพราะว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยก็มามีลูกตอนมีอายุแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะถ้าเรามีลูกตอนนี้เนี่ยเราจะต้องเตรียมรับอะไรบ้างนะคะแต่คงจะไม่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะไรเขามากแต่ก็นึกว่าเอ๊ะ
อ๋อ
เด็กๆเนี่ยถ้าพอเขาเกิดมาเนี่ยเราจะต้องทำอะไรเราจะต้องเตรียมตัวเรายังไงบ้างก็คือจะมีการเตรียมตัวเรื่องพวกนั้นค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วคุณแม่บอกว่าตอนตั้งครรภ์อายุเยอะนี่คืออายุสักเท่าไหร่ต้องขออภัยค่ะ
ประมาณ เกือบ40แล้วค่ะ
อ๋อถ้าอย่างเงี้ยเกือบ40มันก็ต้องมีการตรวจครรภ์พิเศษด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
กลัวว่าจะมีความเสี่ยงนู่นนี่นั่นแล้วต้องมีเจาะน้ำคร่ำไหมคะ
ของคุณแม่ไม่ต้องเจาะ
อ๋อค่ะ
ค่ะเพราะว่าคุณหมอก็จะดูแลอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะประมาณว่าถ้าเจาะมาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเจออะ เราต้องตัดสินใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้วว่า
ค่ะ
ถึงเขาจะออกมายังไงเราก็เลี้ยง
ก็คือก็เลยไม่
อืม
อ่า
เจาะน้ำ
ก็เลยไม่
ค่ะก็เลยไม่
คร่ำ
เจาะ
เจาะ
เหมือนของแอมตอนนั้นก็เหมือนกัน
<laughs>
อืม
ตัดสินใจแบบนี้เหมือนกันก็เลยเลือกที่จะไม่ตรวจนะคะคุณแม่ค่ะเมื่อกี้เห็นคุณแม่บอกว่าตอนท้องคุณพ่อร้องเพลงกับน้องแล้วก็เรียกน้องต้นหลิวต้นหลิวแสดงว่าคุณพ่อตั้งชื่อไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม่คะ
ค่ะ ใช ชื่อต้นหลิวเนี่ยมาจากว่าเมื่อก่อนสมัยหนุ่มๆเนี่ยสงสัยคุณพ่อไม่ค่อยได้ดั่งใจใช่ไหมคะไม่ได้ดั่งใจใครคะ
ค่ะ
คุณพ่อของพ่อตั้งก่อนให้พ่อว่า จะคิดจะปลูกต้นหลิวยังไงต้นหลิวก็ไม่งอกงาม
อ๋อก็คือ
อ่า คุณปู่ค่ะเขียนกลอนให้คุณพ่อว่าคิดจะปลูกต้นหลิวต้นหลิวก็ไม่งอกงาม
คุณปู่ ค่ะ แสดงว่าคุณปู่ก็เป็นนักเขียนเหมือนกันหรือเปล่าคะ
คุณปู่อาจจะแบบว่าแอบเหน็บนิดๆค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะคุณปู่ไม่คุณปู่แอบเหน็บนิดๆว่าลูกชายไม่ได้ดั่งใจค่ะคุณ
อา อ๋อ
อืม
พ่อก็เลยบอกนะมีคนนี้แหละเดี๋ยวจะปลูกให้เอง
ค่ะ
อื
จะปลูกให้
อ๋อ
ม
งอกงามก็เลยเป็นชื่อที่มาเขาก็คือ
ก็คือตั้งใจไว้อยู่แล้วเนาะ
ชื่อเล่นว่าต้นหลิวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะแล้วทีนี้มาถึงวันที่แบบว่าเราจะได้เห็นหน้าลูกแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ตื่นเต้น เตรียมตัวยังไงคะก่อนคลอดแล้วคุณแม่คลอดธรรมชาติหรือต้องผ่าคะ
ต้องผ่าค่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาจะ
ต้องผ่านะคะ
หัวลง
ค่ะ
ค่ะ
แต่พอใกล้วันเนี่ยเอาหัวขึ้นซะงั้น
อ๋อ
<laughs> ก็เลยต้องผ่า
ยังอยากอยู่ในท้องต่อ
<laughs> ยังอยากอยู่ในท้องอยู่มันอบอุ่นใช่ไหมลูก
ใช่ ก็เขาก็ เลยต้องผ่าออกมา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้ววันที่ผ่าคุณพ่อเข้าไปดูด้วยไหมคะ
ไปค่ะก็ไปกันครบทีมค่ะคุณยายคุณพ่อคุณน้าทุกคนเลยแล้วออกมาต้นหลิวทำยังไงคะคุณยายบอกต้นหลิวทำยังไงคะวันนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
ลืมตาข้างเดียวแล้วคุณยายก็ปิ๊งเลย
โอ้โห
อ๋อลืมตาข้างเดียวคุณยายก็ปิ๊ง
อืม
จากนั้นมาก็ปิ๊งกันมาตลอดเลยค่ะคุณยาย
เลย
เขาสนิทกับคุณยายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้นหลิวสนิทกับคุณยายค่ะนอนกับคุณยาย
อื ม ค่ะแล้วคุณแม่ล่ะคะเห็นหน้าลูกครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกความรู้สึกก็คือเหมือนกับว่าเอ๊ะ คนนี้เหรอ <laughs> ใช่เหรอที่เราจะได้อยู่ด้วยกันไปตลอดมาก็รู้สึกดีใจแล้วก็
อืม
ตื้นตันใจค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณพ่อล่ะคะหลังจากที่ตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้วก็พูดคุยกันมาตลอดทั้ง9
แล้ว คุณพ่อล่ะคะ
เดือนคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะวันที่คลอด
คุณพ่อก็เปลี่ยนไปค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อก็เปลี่ยนไปจากคนที่แบบว่าไม่ค่อยพูดก็เป็นคนที่พูดเยอะขึ้นแล้วก็เล่นกับลูกมากใช่ค่ะ
อืม เล่นกับลูกอืม
ค่ะ
ค่ะ
เนาะก็ถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงของคุณพ่อที่แบบว่าต้องแบบว่าปรับจูนเข้าหาคุณลูก
ใช่ค่ะ ใช่จากแบบเป็นนักคิดนักเขียนอยู่คนเดียวต้องการความสงบเดี๋ยวนี้ความสงบไม่มีแล้วค่ะในบ้านนี้
ค่ะ <laughs> แล้วอย่างนี้
<laughs> เพราะตอนนี้มี3 คนด้วยมี
มีสามคนด้วย
ค่ะใช่
ลูกชายอีก
นะ
ค่ะ
2 คนใช่ไหมคะ
คะ แล้วอย่างนี้คุณพ่อบอกว่าจะปลูกต้นหลิวให้เป็นได้ดั่งใจแล้วต้นหลิวต้นนี้เลี้ยงยากหรือเลี้ยงง่ายยังไงคะคุณแม่
โชคดีที่เขาเนี่ยอยู่กับครอบครัวที่มีผู้ใหญ่ เป็นลูกคนเดียวมาก่อนใช่ไหมคะยังไม่มีน้องไม่มีอะไรเนี่ยเขาก็จะอยู่กับคนที่ใช้เหตุผล
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะมีอะไรก็จะสอนดุยังไงก็จะต้องบอกแล้วก็ให้เหตุผลเขาเขาก็จะเป็นเด็กที่รับฟังและมีเหตุผล
ค่ะ
แล้วก็จะไม่งองแง
ค่ะ
นะคะแต่ก็จะมีงอนบ้างเวลางอนนะเช้งเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเวลางอนต้นหลิ
เวลางอนทำ
<laughs>
วเป็น
ไงลูก
ทำไงคะต้นหลิวทำไงคะเวลางอน
ไงคะ
เดินไป ตรงที่ไม่มีคนอยู่
เดินไปตรงที่ไม่มีคนงอนตุ๊บป่อง
อ๋องอนตุ๊บป่องเลย แล้วอย่างนี้เวลาเรางอนเรามีเอามาเขียนเป็นลงบันทึกบ้างไหมคะยังไม่มีใช่ไหมคะคุณแม่ค่ะเขาเริ่มชอบ
ค่ะ
เขียนหนังสือหรือว่าเขียนเขียนเขียนที่มาได้ยังไงคือเด็กๆทุกคนอ่ะต้องเรียนแล้วก็ต้องเขียน
ที่มา
คัดคัดสวยคัดงามอยู่แล้วนะแต่ว่า
นะคะ
ค่ะ
ความชอบนี้เริ่มมาได้ยังไงอะคะ
ความชอบแม่คิดว่าเริ่มจากการวาดก่อน
ค่ะ ค่ะ
อืม
เล่าออกมาแล้ววาดพอหลังจากที่พอวาดเนี่ยเด็กคนนี้ชอบเขียน list
ค่ะ
checklist ต่างๆเวลาเราจะไปเที่ยวเวลาเราจะทำอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปไหนใครเตรียมอะไรไปเนี่ยเขาจะทำทุกอย่างเป็น list จะเช็คเป็นรายการ
อันนี้คือบันทึกประจำวันเลย
อืม
ใช่ค่ะเป็นบันทึกประจำวันเป็น
เขียนทุกวัน
list ทั้งหมดพอหลังจาก list เขาก็จะพัฒนามาเป็นประโยค
ค่ะ
แล้วพอประโยคได้รับการ train ฝึกเขาให้เขาผูกประโยคเขียนเล่าออกมาเนี่ยทุกอย่างก็คือเป็นการฝึกและน้องทำซ้ำๆตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
ที่เขียนมาตอนนี้ก็น่าจะ200กว่าเรื่องแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
แม่ถึงบอกว่า มันเหมือนกับ skill ทักษะ ที่เราทำโจทย์เลขเราทำกับข้าวหรือเราทำอะไรเนี่ยที่เราทำซ้ำๆบ่อยๆแล้วทักษะพวกนี้ก็จะพัฒนาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม แสดงว่าพัฒนาการคือเขา ค่อนข้างที่จะแซงเด็กอายุ7 ขวบด้วยกันเพราะว่ากระบวนการอย่างที่คุณแม่บอกคือเขาต้องมีการคิดก่อนแล้ว list ออกมาถึงจะมาเรียงเป็นเรื่องได้อะไม่ใช่มาถึงนั่งแล้วเขียนเป็นเรื่องได้เลย
อืม ใช่
ค่ะ
แสดงว่าการฝึกฝนคือคุณแม่เห็นเขาชอบปุ๊บคุณแม่ก็เลยให้เขาฝึกฝนหรือว่าฝึกก่อนแล้วน้องถึงชอบล่ะคะคุณแม่
ถ้าจะเห็นในบันทึกเนี่ยที่เขาเคยคิดว่าเวลาเขาคิดอะไรไม่ออกเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เขาทำก็คือเขาบอกแล้วแต่แม่เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเขาเหมือนกับเขาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณแม่มอบให้เขาหรือแนะนำเขาเนี่ยคือสิ่งที่ดี
ค่ะ
ค่ะ
อืม
และเขาก็จะชอบพูดว่าเวลาแม่เลือกอะไรก็มักจะ โดนใจตรงใจ
อ
อ๋
เขาตลอดเพราะ
ืม
อ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ง่ายขึ้น
ค่ะ
แม่บอกเอ้ยต้นหลิวเรามาเริ่มเขียนกันนะแล้วเราก็ทำให้มันเป็นกิจกรรม
ค่ะ
ค่ะ
ที่มันสนุกสนุกเพราะฉะนั้นเวลาเขาเขียนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาได้เล่น
อืม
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 เขาไม่รู้สึกว่าเป็นงาน
ค่ะ
เวลาเขียนปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าวันนั้นเนี่ยเขาจะได้เล่นทุกอย่างที่เขาอยากจะเล่น
ค่ะ
ซึ่งเขาชอบเล่นบทบาทสมมุติ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกวันนี้เราเป็นเพื่อนกันนะวันนี้หนูขอเป็นครูนะวัน
อืม
อืม
นี้เขาจะเล่าอะไรเนี่ยค่ะเขาก็จะเล่าทุกอย่างออกมา
ค่ะ
อืม
แล้วพอเล่าเสร็จปุ๊บเขาก็จะถามว่าวันหนึ่งมีเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ย
อืม
ต้นหลิวคิดว่าเรื่องไหนที่ต้นหลิวอยากจะเล่า
ค่ะ
เขาก็จะเลือกเรื่องนั้นออกมาค่ะ
อ๋อเลือกออกมาเขียน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะเวลาเด็กๆเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนอ่ะอยากจะพูดอยู่แล้วนะพี่ออนเด็กวัยเนี้ยอยากจะพูดอยากจะเล่าแต่ว่าวิธีการนะคะคุณเขียนออกมาให้สวยขนาดเนี้ยค่ะต้นหลิว
อ๋อ
ต้นหลิวฝึกเขียนยังไงบ้างคะคุณแม่สอนยังไงบ้างคะอันนี้
คุณแม่หัดให้
เล่าค่ะ
ถามต้นหลิวบ้าง
เขียนตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ต้นหลิวเล่าสิคะ คุณแม่บอกว่าอะไร
ตอนหนูอยู่โรงเเรียนเก่าอะค่ะคุณครูให้เขียนที่มือคุณครู
ค่ะ
ลายมือนี่พูดถึงลายมือว่าลายมือสวยเนี่ยเพราะครูที่โรงเรียนเก่าค่ะ
อ๋อลายมือ ค่ะอืม
แต่ว่าพี่ถามว่าต้นหลิวฝึกเขียนเนี่ยคุณแม่สอนต้นหลิวว่าการเขียนเหมือนอะไรคะ เหมือนการอะไร
ตารถ
เหมือนสตาร์ทรถ
เหมือนการขับรถค่ะเขาชอบเรื่องการขับรถเพราะเขาอยากขับรถเป็นเหมือนแม่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยแม่ก็เลยเปรียบเทียบการเขียนเหมือนการขับรถให้เขา
อืม
แล้วเขาก็จะฟังว่ามันคืออะไร
ค่ะ
ต้นหลิวเล่าสิคะอะไรบ้างคะ อะไรเหมือนกุญแจรถคะ
ดินสอ
แล้วยังไงต่อคะ
อืม
แล้วประโยคอะไรคะประโยคแรกทำไมคะ
ประโยคแรกสำคัญที่สุด
เพราะอะไรลูก
ประโยคแรกสำคัญที่สุด
เพราะว่าประโยคแรกมัน คุณแม่บอกว่าถ้าประโยคเราขึ้นประโยคแรกได้แล้วก็ ประโยคต่อไปมันก็จะตามมา
ใช
ถ้าขึ้นประโยคแร่กได้ประโยคต่อไปก็จะตาม
เหมือนขับ
ใช
มา
รถใช่ไห่มพอ
อ่า
ค่ะ
เราไปหน้าปากซอยได้เราก็ไปต่างจังหวัดได้ใช่ไหมคะหนู
<laughs>
ใช่ไหมคะ
ไปทั่วเลยทั่วไทยเลย
<laughs> เขายิ้มน่ารักมากเลย
ไปเที่ยวทั่วไทยเลยนะถือว่าเป็นการฝึกทักษะที่ทั้งคุณพ่อและคุณแม่หยิบยื่นให้กับลูกแล้วลูกเองก็มีความสนใจแล้วคล้อยตามที่คุณแม่พูดด้วยและอย่างที่สำคัญเลยเนี่ยพี่ออนว่าพอเราปลูกฝังเมล็ดต้นกล้าแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเจริญงอกงามเพราะฉะนั้นช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรากลับมาฟังกันต่อดีกว่าว่าเราจะมีวิธีการฝึกให้ลูกของเราเนี่ยรักการอ่านรักการเขียนได้อย่างไรแล้วก็เทคนิคดีๆจากคุณแม่ด้วยนะคะในช่วงหน้าแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
MOM CLUB